สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาอธิบายเกี่ยวกับการดาวน์โหลด ตัว Family มาใช้งานนะครับ ในส่วนงานของผมนะครับ ผมได้สร้างอาคารขึ้นมาหนึ่งหลังนะครับ เป็นอาคารมณฑป ซึ่งยังขาดในส่วนของ Material ของหลังคานะครับ ตอนนี้ผมได้สร้างหลังคาเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ผมจะไปโหลด Material หลังคามาใช้งาน ผมก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ดาวน์โหลดนะครับ ตัว BIMobject จากนั้นค้นหาผลิตภัณฑ์ที่ผมต้องการนะครับ Diamond ผมต้องการผลิตภัณฑ์ของตาเพชร ซึ่งผมมองไว้แล้วล่ะนะครับว่ามันมีตัว หลังคาเกล็ดปลาอยู่นะครับ ผมจะดาวน์โหลดหลังคาชุดนี้มาใช้งานนะครับ ก่อนอื่นก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบปกตินะครับ จากนั้นก็กดที่ดาวน์โหลด Object นะครับ ดาวน์โหลด Object มันจะมีให้เราเลือกอยู่ 3 ตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องเลือกสำคัญเลยก็คือตัว Material นะครับ Material กับตัว ไฟล์งานนะครับ ผมดาวน์โหลดตัว Material เข้ามาก่อน เขาเลือกที่จะเก็บไฟล์งานนะครับ เก็บลงใน โฟลเดอร์ ดาวน์โหลดแล้วกัน โฟลเดอร์นี้ครับ โอเค กด Start Download จากนั้นก็โหลดตัวไฟล์งาน คราวนี้ก็ทำการติดตั้งตัว Material ก่อนนะครับ Material เราดับคลิกเข้าไปเลยนะครับ โอเค เรียบร้อย จากนั้นก็ทำการเปิดตัวไฟล์ที่เราดาวน์โหลดเข้ามานะครับ มันจะเป็นไฟล์โปรเจกต์ มาที่ไฟล์กด Open จากนั้นก็เลือก ดาวน์โหลด ตัวนี้นะครับที่ผมดาวน์โหลดเข้ามาใหม่ล่าสุด Open โอเคนะครับ เป็นหลังคาเกล็ดปลา วิธีการนำไปใช้งานนะครับ ให้เรามาที่หน้า 3D View นะครับ 3D View ปึ๊บ เสร็จแล้วก็เลือกนะครับว่าจะเอาหลังคาสีไหน อาจจะปรับมุมมองเป็นรูป3มิตินะครับ แล้วก็ปิด no crop view ปิดออกไป ปรับการแสดงผลเป็นแบบ realistic ก่อนนะครับ โอเค ผมขอใช้เป็นสีส้มแล้วกันนะครับ ก็คลิกเลือกสีส้ม จากนั้นกด Copy to Clipboard นะครับ แล้วก็กด Close Inactive View นะครับ ปิด View อื่นที่ไม่ได้ใช้งานออกไปก่อน กลับมาที่หน้าโปรเจกต์ มณฑปของเรานะครับ วิธีการใช้งานนะครับ ก็กด paste วางลงไป modify เลือก paste เลือก paste from clipboard กดโอเคนะครับ แล้วกดวางลงไปก่อน ผมวางลงไปเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นก็ ตัวชุดโมเดลมันจะเข้ามาอยู่ในหน้าโปรเจกต์งานของเราแล้วนะครับ เราก็คลิกดูว่ามันชื่อว่าอะไร นี่นะครับ Diamond Fiber Cement Roof โอเค ผมทำการเปลี่ยนชุด หลังคาเดิม คลิกขวาเลือกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดเลยครับ Select All in View จากนั้นก็เลือกเปลี่ยนหลังคาทั้งหมดนะครับ นี่นะครับ Diamond Fiber Cement โอเค เปลี่ยนแปลงเรียบร้อยเสร็จแล้ว ตัวเดิมที่เรา Copy เข้ามานะครับ เราไม่ได้ใช้ เราก็ทำการลบทิ้งครับ ออกไป จากนั้นก็ขอดูผลลัพธ์เวลาเรา render หน่อยนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมใช้ตัว ปลั๊กอินเสริมนะครับ Enscape ก็กด Start ดูเลย